เกียรติมาตุภูมิเนี่ย บรรดาญาติโยม ต่างก็เดินทางไป แต่ก่อนจะไปถึงนั้นเนี่ย ก็ได้แวะมาเยี่ยมเยียน เพราะว่าวัดภูม่านฟ้าก็เป็นคู่กรณีกันกับปราสาท ตามันโตตามันทมอยู่ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง คือถ้าไปดูชายแดนเราก็ต้องมาดู จะต้อง ถ้าเราไปฟังเรื่องราวของตามันโตตามันทมเนี่ย เราก็ต้องมาฟังชีวประวัติของเมืองศรีหนคร หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าวัดภูม่านฟ้า เพราะว่าสองประเด็นนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำให้ แผ่นดินกัมพูชาเนี่ย อันไม่ใช่ขอมปกครอง เพราะว่าขอมปกครองแล้วมันไม่มี แต่ถ้าไม่ใช่ขอมขึ้นมานี้เนี่ย มันก็จะชักนำเอา ความหายนะเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สาเหตุก็มีอยู่ว่า คือในสมัยโบราณเนี่ย คำพูดของหลวงพ่อเนี่ย หรือว่าหูของหลวงพ่อเนี่ยได้ยินได้ฟัง คือได้ยินได้ฟังว่า หลังจากสิ้นสุดยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย คนจะขึ้นมาปกครองเนี่ย หรือมาเป็นผู้นำเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่คำพูดของหลวงพ่อพูดนะ หลวงพ่อไปฟังฤาษีมา ท่านบอกไว้ว่า คือนับจากนี้เป็นต้นไปจะมีแต่คนถ่อยคนซามเนี่ย ขึ้นมาปกครอง คือมาเขาเรียกว่ามามีอำนาจ แผ่นดินนี้จะเดือดร้อน แผ่นดินนี้จะอยู่อย่างไม่มีความสุข และจะทำให้พระสงฆ์นิกรและบรรดาญาติโยมทั้งหลาย จะมีแต่คราบน้ำตาทุกข์ระทมไปทั่ว พอมาพูดถึงข้อนี้แล้วเนี่ย ตัวหลวงพ่อเอง ก็ได้หยิบยกสมมุติฐาน มาให้กับบรรดาญาติโยมได้เห็นดังต่อไปนี้ คือประการที่หนึ่ง เพื่อนร่วมชาติ ต้องลำบากลำบนเกินความจำเป็นเกินขอบเขต และบางทีก็รวยแบบไม่แบ่ง เพื่อนร่วมชาติ เพื่อนร่วมทุกข์เพื่อนร่วมสุขกัน คือไม่มีโอกาสได้แบ่ง พอแต่เอาคนต่างชาติ จะมาช่วยพัฒนาบ้านมาพัฒนาเมือง มันก็กลับกลายมาเป็นไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกไอ้หมูตันไปอีก คือ 2-3 เด้งนี้เนี่ยทำไมมันเกิดขึ้นกับแผ่นดินกัมพูชา หรือว่าอาณาจักรอินทปัตนคร ถ้ามาถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็อธิบายให้ฟังว่า ทวยเทพเทวดาเนี่ย ที่เขามีบุญมีกุศลเนี่ย เขาหมดวาสนากับแผ่นดิน ของพระโพธิสัตว์ แล้วพอสิ้นบุญเนี่ยกับพระโพธิสัตว์ไปแล้วเนี่ย ต่างคนก็ต่างไปเกิดใหม่ไปจุติ พระโพธิสัตว์ก็ไปเกิดใหม่ ทวยเทพเทวดาเนี่ย ที่สถิตอยู่ในเมืองอินทปัตนี้เนี่ยเขาก็ไปเกิดใหม่ แต่ที่เหลืออยู่นี้เนี่ยมันเหลืออยู่แต่ เหล่าวิญญาณที่ไม่ดี เหล่าวิญญาณที่ไม่ดี ก็เลยเป็นเหตุทำให้ และคนที่มาเกิดเนี่ยวิญญาณไม่ดี คนมาเกิดก็ไม่ดี พอมันไม่ดีขึ้นมา มันก็เลยกลายมาเป็นว่า แผ่นดินนี้รองรับแต่สิ่งที่เป็นอัปมงคล แล้วถามว่า และเป็นอย่างนี้แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะ แก้ไขได้หรือไม่ ก่อนที่ว่าแผ่นดินนี้จะเป็นอัปมงคลเนี่ย คือเจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าของเนี่ยทำตัวเป็นอัปมงคลเอง ทำตัวเป็นอัปมงคล คือไม่สร้างบุญสร้างกุศล ทำตัวเป็นอัปมงคลเอง ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เข้าตำราที่ว่า พอผีดีเนี่ยพอเทวดาดีหนีหาย ไอ้ผีร้ายก็โผล่เข้ามา ผีร้ายก็โผล่เข้ามา แล้วคนดีเนี่ยเขาเรียกคนดีไปเกิดยังสวงสวรรค์ นะ ไปเกิด แต่คนไม่ดีเนี่ยก็กลับเข้ามามีบทบาทในลักษณะอย่างนี้ ในที่สุด การมีชีวิตอยู่ บนแผ่นดินที่อัปลักษณ์อัปมงคลนี่นะ มีแต่คำว่า คือเห็นแต่ซาตาน เห็นแต่ความวิบัติอยู่ตลอดเวลา ก็เลยกลายมาเป็นว่า ทีนี้เรื่องราว ทั้งสองอย่างนี้เนี่ย ทั้งวัดภูม่านฟ้าก็ดี ทั้งปราสาทตามันโตตามันทมก็ดี ก็เลยมาติดหางเลขไปด้วย เขาแล้วก็มาติดหางเลขไปด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า คือเมื่อมีสิ่งหนึ่งเนี่ยคอยยุแยงมันก็ต้องมีผู้กล้าเนี่ยคอยค้ำจุน คือทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าหามวยถูกคู่ หามวยถูกคู่ เมื่อสิ่งหนึ่งมันไม่ดี ก็ต้องหาคนดีจริงๆเนี่ย มาปกครองหรือว่ามาดูแล หรือว่ามาคอยทนุบำรุง คอยค้ำคอยจุนกันไป ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะ ให้รู้ว่าเนี่ยโครงสร้าง และเกณฑ์ชะตานี้เนี่ยมันมาในลักษณะเช่นนี้ แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งเราพอที่จะ เมื่อคืนนี้เนี่ย ตัวหลวงพ่อเองผู้เล่านี้เนี่ย ก็ได้เล่าค้างเกี่ยวกับ แผ่นดินอันเป็นมหามงคล อีกแผ่นดินหนึ่ง ซึ่งตามตำราของพราหมณ์เนี่ย ได้วางศิลาจารึกเอาไว้ จนเป็นเหตุทำให้นักปราชญ์ทั้งหลาย เขาเรียกว่าไปดู เขาเรียกไปอ่านศิลาจารึก และก็เป็นดินแดนที่ เขาเรียกว่า ดินแดนนั้นเขาเรียกว่าเมืองมหินทรปุระ คำว่าเมืองมหินทรปุระจริงๆนี้เนี่ย ถ้ามาพูดตามลักษณะของพวกพราหมณ์ ของพวกวรมันจริงๆแล้วเนี่ย มันยังเป็นปริศนาอยู่ มันยังเป็นปริศนา เมืองมหินทรปุระ ตามที่หลวงพ่อรู้มาและทราบมาเนี่ยตามแบบฉบับของวรมันเนี่ย หลวงพ่อขออธิบายเอาไว้อย่างนี้นะว่า คำว่าอาณาจักรมหินทรปุระตามตำรานี้เนี่ย เป็นเมืองที่ รองรับ บุคคลผู้มากด้วยบารมี แต่มันมีพื้นที่ซ่อนอยู่ ในอาณาจักรเหล่านี้นี่แหละ แต่ถามว่า ถ้าจะยกเอามหินทรปุระเนี่ย เอามาไว้ในเมืองพิมายเนี่ยเอามาไว้ที่ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม สีหนครหนึ่งอินทปัตหนึ่งมหินทรปุระหนึ่ง คือตำนานเหล่านี้มันเป็นตำนานที่ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างนี้เนี่ย คอยรองรับ นั่นก็คือหมายความว่า อย่างเมืองอินทปัตนครเนี่ย ไม่ว่าจะกี่เมืองก็ช่าง แต่ในลักษณะของเมืองนั้นเนี่ย จะต้องเป็นดินแดนมหาจักรพรรดิจะต้องมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกปรากฏขึ้น ไม่ว่าเมืองอินทปัตนครเนี่ยจะมีบริวารกี่เมืองก็แล้วแต่ แต่เมืองเหล่านั้นเนี่ย จะเป็นบริวารของเมืองเอก และจะผลักดันให้เมืองเอกนั้นเนี่ยมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อันนี้คือลักษณะอย่างนี้ ส่วนการก่อสร้าง หรือผู้นำ เมืองเหล่านี้ ก็จะถูกบัญญัติเขาเรียกว่าถูกสั่งการให้ลงมา ทำหน้าที่ ในการประคบประงม ในการปกครองเนี่ย เพื่อให้เมืองนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรือง เทียบเท่ากันกับ ระดับโลก ฉะนั้นเมื่อญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาส ได้มาทำความเข้าใจคือมาฟัง เสียงหลวงพ่อบรรยายไปแล้ว ในลักษณะของอาณาจักรหรือว่าของเมืองเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะว่า ตำราศาสตร์ ของศาสนาพราหมณ์นี้เนี่ย ถ้าเขายึดเอาตำราของพราหมณ์จริงๆนี้เนี่ย เขาจะตั้งเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ เพื่อสืบทอดเจตนา เกี่ยวกับเรื่องว่า เกี่ยวกับเรื่องคำว่าคนมีบุญจะมาเกิด คนมีบารมีจะมาเกิด และอาณาจักรนั้นเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง พอมาพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย พอมาพูดอย่างนี้แล้ว พอมาพูดอย่างนี้แล้วเราก็ สบายใจได้ว่ายังไงเนี่ยประเทศไทยก็ยังไม่ล่มสลาย มันยังเหลืออยู่อีกเมืองหนึ่งเขาเรียกว่าเมืองมหินทรปุระ อย่างสีหนครอันนี้ก็ปรากฏขึ้นแล้ว แต่การก่อสร้างธนุบำรุงพุทธศาสนาหรือว่าสร้างปราสาทนี้เนี่ย จะกินเวลาถึง200 ปี หน้าตาของคำว่าแผ่นดินสยามก็พอมีหน้าตาอยู่ หรือจะให้หน้าตาเพียงแค่เล็กน้อยหลวงพ่อเองก็ไม่ว่า แต่ตอนนี้เนี่ยสีหนครนี้เนี่ยกลายมาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงก้องเนี่ย จนคนทั้งเขาเรียกคนทั่วประเทศนี้เนี่ย ต่างก็ เขาเรียกว่ารับรู้ข้อเท็จจริงว่า สีหนครนี้เนี่ยเป็นเช่นไร สีหนครนี้เป็นเช่นไร แต่ทีนี้ การจะมองสีหนครนี้เนี่ย ถ้าเราจะมามองในยุคของหลวงพ่ออย่างเดียวนี้เนี่ย มันก็ได้เท่านี้นี่แหละ แต่ถ้าจะมองให้ครบองค์ประกอบ ของสามชั่วอายุคนเนี่ย มันจะใหญ่โตมโหฬารพอสมควร
วันนี้คนมาเยอะ
ใหญ่จนถึงกับขนาดว่าทำให้เขมรเนี่ยมันดิ้นได้
วันมันมีบุญ เหรอ
อันนี้ก็คือที่มาที่ไป แต่ทีนี้นักวิชาการของประเทศไทยหลายต่อหลายคนด้วยกัน
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว เป็นคลิป ทำเทปไว้ อยู่ปทุม
พอแต่เขาไปดูศิลาจารึกเนี่ย ตามปราสาทต่างๆ
ก็มาครั้งแรกก็เจอพี่ก็อัดคลิปไป
ในศิลาจารึกนี่เขาก็เขียนเอาไว้ว่า
แต่มา5 ครั้งแล้ว
เมืองมหินทรปุระ
อันนี้ว่าจะไว้ทยอยลงนานๆจะลงทีเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มา
คำว่าอาณาจักรมหินทรปุระหรือว่าเมืองมหินทรปุระ
คนดูไม่พร้อมกันหรอก
ซึ่งเมืองเหล่านี้มันอยู่ที่ใดและมันซ่อนอยู่ในสถานที่ใด
ก็ไม่ค่อยเจอท่านพูดไง มาเจอปีนั้นปีหนึ่ง ก็ไม่เคยเจอเลย
ในฐานะที่หลวงพ่อนั้นเป็นกลุ่มวรมันเนี่ย
ไปเที่ยวงานอุบลมา
และก็มีความใกล้ชิดกันพวกขอบก็คือเป็นต้นกำเนิดของขอมเนี่ย
ก็ไหลมาเลย
อยู่ในรัฐอยู่ในคือใกล้ชิดกับพราหมณ์นี่เนี่ย
เลยอย่างนี้แล้วก็ว่าจะกลับ
หลวงพ่อก็เลยมาขออธิบายเอาไว้ว่า
วันนี้เห็นคนมาเยอะดีใจนะ
คือแผ่นดินในประเทศไทยเนี่ยเราอย่าด่วนไปหาเลยว่า ตรงนั้นเป็นมหินทรปุระตรงนี้เป็นมหินทรปุระเราอย่าไปหาเลย
วันอาทิตย์วันหยุด
เพราะว่า ตำราของพราหมณ์เนี่ยเวลาเขาจะออกบัญญัติออกไปว่าเมืองนั้นเป็นอย่างนี้เมืองนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เขาจะออกไม่ค่อยมาก แต่เขาต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายนี้เนี่ย ได้รู้ถึงคำว่าคำพยากรณ์นี้เนี่ย ว่าทำไมเนี่ยเขาพยากรณ์เนี่ยตรงเป๊ะเสียเหลือเกิน ตรงกันถึงกับขนาดว่าเนี่ย ผู้ทรงฌานผู้ทรงบารมีไหม ที่เขานั้นเนี่ยได้พยากรณ์และได้บัญญัติอย่างนั้น อย่างที่หลวงพ่อเองเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างเอาไว้แล้วว่า คำว่าเมืองพาราณสีนี้เนี่ยมันคือเมืองของพระศิวะ และมันก็เป็นเมืองของพระโพธิสัตว์ทั้งมหาจักรพรรดินั้นต้องสถิตณที่ตรงนี้ และมันก็เป็นเมืองที่อยู่ในตำนานแต่ทำไมเมืองพาราณสีมันกลับไม่ล่มสลาย แต่ทำไมมันทรงเอาไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนี้เนี่ยตราบเท่าทุกวันนี้ ข้อนี้ เราต้องยกความดีความชอบนี้เนี่ยให้กับผู้พยากรณ์ และผู้กำหนด สถานที่ว่า เมืองนี้ ตั้งอยู่ลักษณะอย่างนี้ และก็จะสร้างตำนานอย่างนี้เนี่ยตราบนานเท่านาน อย่างกับอาณาจักรศรีหนครที่ตัวหลวงพ่อเองเนี่ย ได้มารับหน้าที่ในการก่อสร้างในครานี้เนี่ย ชื่อเมืองสีหนครแห่งนี้เนี่ย ไปติดอยู่ในทำเนียบของ เกศาธาตุของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ แต่ถ้าว่าติดแล้วเนี่ยเราไม่สร้างเนี่ยมันจะดังไหม ถ้าไม่ได้สร้างแล้วผู้คนนั้นจะเดินทางมาบนแผ่นดินนี้ได้หรือไม่ คำว่าเมืองเหล่านี้เนี่ย เขา วางตัวกับเขาเรียกเขาวางตัวบุคคลเนี่ย ที่จะเดินทางมาสร้าง มาทำความเจริญรุ่งเรืองนี้เนี่ยอย่างลงตัวแล้ว ไม่ว่าการเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสักเพียงใดสีหนครแห่งนี้เนี่ยก็จะทำการก่อสร้างอย่างนี้ไปนี่แหละ โดยที่ว่าไม่มีอะไรที่จะมาทำลาย หรือมาเปลี่ยนความคิดได้ ข้อนี้เนี่ยจึงขออธิบายเอาไว้อย่างนี้ ทีนี้ส่วนความเจริญรุ่งเรืองส่วนอะไรต่างๆนี้เนี่ย ให้เราใช้สายตาพิสูจน์ และก็ค้นหาความจริงไปนานๆก็ดีกว่า ที่ว่าเราจะมาสมมติอย่างนั้นสมมติอย่างนี้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ส่วนอีกประการหนึ่ง คำว่ามหินทรปุระ ผู้รู้ท่านอธิบายเอาไว้ว่า บุคคลผู้เป็นเจ้าของในการก่อสร้างในการเปิดประตูขุมทรัพย์หรือว่าดินแดนมหินทรปุระนี้เนี่ย เขายังไม่ได้เกิดในโลกนี้ และเขายังไม่อยู่ในโลกนี้ บุคคลผู้จะมาเกิดและมาทำการก่อสร้างเมืองมหินทรปุระ ให้มันปรากฏขึ้นจนสามารถจับต้องได้จริงๆนั้นก็คือฤาษีทั้งห้าตนนี่แหละ แต่ทีนี้ฤาษีทั้งห้าตนนี้เนี่ย ถามว่าในอดีตการนี้เนี่ยทำไมไม่สามารถสร้างเมืองมหินทรปุระเนี่ย ได้ มันเป็นเพราะอะไรทำไมจึงสร้างไม่ได้ ก็เพราะว่าเมืองมหินทรปุระนี้เนี่ย ยังต้องทำหน้าที่ในการส่งสาวงามนี้เนี่ยให้เป็นมเหสีของเมืองอินทปัตนคร แต่ทีนี้ถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยสามีภรรยาเมียกษัตริย์เนี่ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างสร้างนี้เนี่ย มันก็จะกลายมาเป็นว่าครอบครัวมันไม่มีความสุข มันไม่มีความสุขในเมื่อมันไม่มีความสุขแล้วเนี่ย ผลสรุปสุดท้ายจริงๆก็คือหมายความว่ายุติเมืองมหินทรปุระเสีย แล้วเอาบุญบารมีเอาพสกนิกรทั้งหมดนี้เนี่ยไปรวมหัวกันสร้างอินทปัตนครให้มันเจริญรุ่งเรือง ถามว่าฤาษีทั้งห้านี้เนี่ย จะงัดบารมีกับท่านพ่ออินปัดผู้เป็นครูบาอาจารย์รุ่นพี่นี้ได้หรือไม่ ในศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาไม่แข่งกันอย่างนั้น เขาจะไม่แข่งกัน เลยเป็นเหตุทำให้ฤาษีทั้งห้าตนนี้เนี่ย กำหนด เขาเรียกว่ากำหนดหมายเหตุต่างๆเอาไว้แล้วว่า หนึ่งภูเขาห้าลูก อยู่หลังกำแพง หินอันยิ่งใหญ่ สถานที่ตรงนั้นแหลเป็นที่ตั้ง ของเมืองมหินทรปุระ เพียงแต่แค่ว่าเมืองมหินทรปุระเนี่ย เขาทำนายเอาไว้อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่า จะเกิดขึ้นในยุคใด แต่ถ้ามาถามตัวหลวงพ่อเองจริงๆนี้เนี่ย บุคคลผู้เป็นเจ้าของจริงๆที่มาค้นพบเมืองมหินทรปุระ ซึ่งมันอยู่ในดินแดนและมิตินั้นเนี่ยจะมาทำหน้าที่เกิดและก็จะมาทำการก่อสร้างมหินทรปุระ ถามว่าท่านเกิดในครานั้นเนี่ยเป็นฤาษี แต่ถ้าเกิดในชาติปัจจุบันนี้จะเป็นอะไรก็ต้องเป็นพระ เพราะว่าฤาษีจะไม่ค่อยเป็นกันแล้ว ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้น เมื่อประมาณพันกว่าปีเนี่ยหลวงพ่อเองเนี่ย เป็นฤาษีบั้นปลายของชีวิตเป็นฤาษี แต่พอตกลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้เป็นพระอีกแล้ว เรามาบวชในพุทธศาสนา แต่ว่าความรู้ความเข้าใจนั้นเนี่ยมันก็จะรู้เข้าใจแบบฤาษี จะไม่รู้เข้าใจนี่ละแต่ทีนี้ฤาษีรู้ธรรมะไหมรู้ฤาษีนี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องธรรมะ แต่ว่าฤาษีนี้เนี่ย จะเขาเรียกว่าจะถนัดเกี่ยวกับเรื่องการเล่า ประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆเอาไว้เนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยถ้าพูดถึงฤาษีนะ